ขอตรวจสอบโดยเฉพาะคนต่างด้าว พาสปอร์ตใบอนุญาตจริงๆแล้ว คนต่างด้าวไม่มีสิทธิการทำงาน จะไม่ได้รับการอนุญาตโดยเด็ดขาด วิ่งเลยวิ่งเลยน้องวิ่งเลยวิ่งเลย เรียนรถออกไหม เรียน
แปดที่วันแปด
ตัว รักจริงใช่ไหม
ใช่
เอาเรื่องมีปัญหา
รองเท้าแตะรองเท้าเดี๋ยว เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวน้องไว้ก่อนที่มีไว้ก่อน
ใบพวกนี้ถ่าย ครับ ทุกอย่าง
เขาบอกว่า
บอสใหญ่
เสียงตัวนี้
กำลังเข้ามา ทำงานมาประชุมกันนะครับ
ไอ้อ้วนอยู่พี่ ไอ้อ้วนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือตัวนี้ก่อน
มาแล้วนี่คือบอสที่เราจับกันก่อนที่หน้าหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นตัวบอสที่เราจับกันก่อนนะครับที่จับในห้องนอน อยู่ในห้องทำงานหลัก ข้างในอยู่
ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
สแกนนิ้วเข้ามาแล้ว เอาป้ายลัคคิงไปวางซ่อนไว้ภายในอาคาร เปิดไฟเปิดแอร์ เตรียม นี่กำลังเตรียมรถเข็น
อยู่ไหนแล้ว
เสร็จจบคลิปแรกไปก่อน
ตำรวจนครบาลเปิดปฏิบัติการทลายรังปลวก บอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ย่านห้วยขวาง เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รองหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล สปอสตร.พลตำรวจตรีโชติวัฒน์ เหลืองวิไล ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล นำกำลังเจ้าหน้าที่ สปอสตร. PCT และกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล เปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีน ย่านห้วยขวาง นำหมายศาลอาญาที่ค77/2568 ลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เข้าตรวจค้นอาคารถนนรัชดาภิเษก แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร สามารถตรวจยึดป้ายบริษัทลัคคิงจำกัด บัตรห้อยคอพนักงาน 13 ใบ เสื้อโปโล โลโก้ลายปัก วงล้อเสี่ยงทาย แผ่นสติกเกอร์ QR Code ลาย แผ่นคูปองเติมเงิน โบชัวร์ อุปกรณ์สำหรับไลฟ์สด เอทานอล ฮาร์ดดิสก์ ไข่ทองสำหรับจับรางวัล สมุดโน้ต เอกสารที่เกี่ยวข้องของบริษัทลัคคิงจำกัด ตู้เซฟ สืบเนื่องจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ผอ.สปอสตร.สั่งการให้พลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT บุกไปจับกุมนายยีวันโย อายุ 29 ปี สัญชาติจีน และนายลี่เว่ยเจีย อายุ 30 ปี สัญชาติจีน ซึ่งเป็นบอสคอลเซ็นเตอร์ในตึก 25 ชั้น เมืองปอยเปต โดยจับกุมได้ณหมู่บ้านหรูย่านรัชดาภิเษกพร้อมยึดทรัพย์สินได้จำนวนประมาณ 15 ล้านบาท ต่อมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประเทศจีนมาร่วมสืบสวนขยายผลกระทั่งพบกระเป๋าวอลเล็ตลับจนนำไปสู่การอายัดเงินได้จำนวน 2,477,200 294.91 USDT หรือเป็นจำนวนเงินประมาณ 84 ล้านบาท รวมทรัพย์สินที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดและอายัดไว้ทั้งหมดประมาณ 100 ล้านบาท และยังพบหลักฐานว่าทั้งสองพัวพันการเป็นธุระจัดหาคนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และภายในโทรศัพท์มือถือของบอสจีนทั้งสอง พบเป็นแอดมินที่ควบคุมระบบหลังบ้าน เบราว์เซอร์ที่ใช้หลอกลวงจนนำไปสู่การค้นพบรังปลวกในประเทศไทย โดยทั้งสองบอสชาวจีนนั้นยังเป็นเจ้าของบริษัทภายในประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทที่เปิดมาเพื่อใช้ขโมยข้อมูลส่วนบุคคลนำไปขายให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยตรวจสอบพบว่าข้อมูลบุคคลรั่วไหลไปแล้วกว่า 88,000 ราย โดยใช้ชื่อบริษัทลัคคิงอำพรางให้ประชาชนโอนเงินเข้ามาลุ้นชิงของรางวัลแต่แท้จริงเป็นการหลอกลวง เอาเงินทั้งและข้อมูลประชาชน ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดตำรวจ PCT ได้พบพยานหลักฐานสำคัญ ว่ารังปลวกดังกล่าวเป็นออฟฟิศอยู่ภายใต้ตึกสำนักงานชื่อดังย่านห้วยขวาง ในเขตพื้นที่สน.สุทธิสาร ภารกิจสายลับอำพรางได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อชุดสืบสวน PCT ได้แอบย่องเข้าไปสอดแนมภายในตึก พบว่าออฟฟิศคนจีนต้องสงสัยอีกหลายบริษัททำการอยู่ในตึกดังกล่าว จึงนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีน บุกเข้าไปในตึกอาคารเสริมทรัพย์ ถนนรัชดาภิเษก แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ไอดีไลน์ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198